ร่วมพูดคุยกับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ CGS International ค่ะ พี่รองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ อืม
ทำให้อยู่ในแดนลบนะคะ แต่ว่าในภาพรวมของหลังจากที่เฟดมีการส่งสัญญาณนะคะ ว่าเรื่องของเทรนด์ดอกเบี้ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนมุมมองหรือไม่อย่างไรนะคะ จะส่งผลต่อตลาดทุนทั่วโลกรวมถึงตลาดหุ้นไทยหลังจากนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ในเรื่องของตัวการคงอัตราดอกเบี้ยนะครับของธนาคารกลางสหรัฐแล้วก็การส่งสัญญาณเรื่องของการเรียกว่า ลดอัตราดอกเบี้ย2ครั้งในปีนี้เนี่ยแต่ยังไม่รีบนะครับสำหรับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยก็อาจจะทำให้ในตัวของทิศทางนะครับของตัว
ค่ะ
Flow เนี่ยอาจจะชะลอนะครับจากที่เราเคยคาดการณ์ว่าถ้าเฟดเนี่ยส่งสัญญาณในเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย Fund Flow เนี่ยก็น่าจะมีการไหลเข้ามานะครับกลายเป็นว่าในฝั่งของตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับมันมีแนวโน้มที่จะแข็งค่านะครับหลังจากลงมาทดสอบแนวรับสำคัญที่บริเวณ 107 นะครับแล้วก็มีการตีกลับเนี่ยในภาพแบบนี้แหละครับตัวของดอลลาร์สหรัฐน่าจะมีโอกาสกลับขึ้นไปแข็งค่านะครับซึ่งจะทำให้ตัวของการ เข้าซื้อนะครับของตัวนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยอาจจะสลับกลับมาเป็นขายนะครับต่อเนื่องแล้วก็อาจจะขายค่อนข้างเยอะในระยะสั้นได้ครับผม
ค่ะ ในส่วนของ ผลกระทบกับทิศทางค่าเงินบาทของเรานะคะ ก็น่าจะต้องผันแปรไปกับตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมคะ แล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ต่อตลาดหุ้นอย่างไรบ้างนะคะ
ครับคือถ้าเราดูนะครับในฝั่งของตัวค่าเงินบาทนะครับสำหรับตัวของไทยเนี่ยโซนบริเวณ33.6 นะครับหรือว่าต่ำกว่านั้น 33.40 เนี่ยมันเป็นแนวรับที่ตัวของค่าเงินบาทเนี่ยมีโอกาสที่จะอ่อนค่านะครับกลับขึ้นไปบริเวณ 34 ถึง 34.3 นะครับดอลลาร์ต่อสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของตัว Fund Flow เนี่ยก็อาจจะเรียกว่าเป็นภาพของการขายสุทธินะครับต่อเนื่องสำหรับในตลาดหุ้นไทยนะครับซึ่งในช่วงเช้าเนี่ยเราก็เห็นในแง่ของตัวหุ้นขนาดใหญ่นะครับเริ่มมีเรียกว่าการขายออกมาอีกระลอกหนึ่งนะครับซึ่งจะทำให้ตัวของ Set Index เนี่ยวันนี้หลุดแนวรับสำคัญนะครับที่บริเวณ 1,340 จุดลงไปนะครับแต่ว่าการลงต่อในระยะสั้นเนี่ยโซนแนวรับที่ 1,330 นะครับถึง 1,325 เนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นแนวรับสำหรับการดีดกลับอยู่ดีนะครับเพราะว่าการปรับตัวลดลงของตัว Set Index ในรอบนี้เนี่ย แนวรับ ของกรอบแนวโน้มขาลงนะครับน่าจะมีโอกาสดีดกลับนะครับแล้วก็การลงเนี่ยจะค่อนข้างจำกัดสำหรับการย่อในช่วงสั้นครับผม
ค่ะ ในแง่ของตัวสถานการณ์ฟันโฟนะคะ แล้วก็ภาพรวมของผลประกอบการที่กำลังจะทยอยประกาศออกมานะคะ จะทำให้บรรยากาศของดาวไซด์ของตลาดหุ้นในช่วงนี้เป็นยังไงต่อไปคะ
ก็เราคิดว่าdownside หรือว่าความเสี่ยงในการลงเนี่ยอาจจะค่อนข้างจำกัดนะครับในภาพรวมนะครับเพราะว่าหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันยังแข็งแกร่งอยู่แล้วก็มีการเรียกว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นตัวของหุ้นในกลุ่มแบงก์อย่างตัวของBBL
ค่ะ
ที่มีสัญญาณของการ break downtrend นะครับกลับขึ้นไป ตัวของ SCB นะครับที่ทำ High แต่ว่าเป็นการย่อลงในระยะสั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นในแง่ของตัวภาพเนี่ยก็มองว่าการลงจะไม่เยอะแต่ว่าอาจจะมีบางตัวที่อาจจะมีแรงกระแทกนะครับในแง่ของความกังวลสำหรับการ ถูกขายในระยะสั้นครับผม
ค่ะ หุ้นกลุ่มอื่นๆล่ะคะที่ดูแล้วอาจจะลุ้นผลประกอบการเด่นได้นะคะแล้วก็กำลังจะประกาศออกมานะคะทาง CGS International มีการสแกนตัวงบยังไงบ้างคะ
ก็ที่น่าจะเรียกว่าออกมาดีนะครับก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มสื่อสารนะครับอย่างตัวของ Advance แล้วก็ตัวของ True นะครับเพราะว่าในแง่ของตัวเรียกว่าผลการดำเนินงานแล้วก็ผลกระทบสำหรับการชะลอตัวในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับตัวของ Advance เนี่ยนะครับก็ไม่น่าจะมีเรียกว่า sentiment ในเชิงลบเนี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็การ
ค่ะ
Sideway ที่บริเวณ285เนี่ยภาพของการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปที่296ถึง298ยังมีนะครับแต่ว่าอาจจะต้องเผื่อในแง่ของตัวแนวรับสักนิดหนึ่งนะครับที่บริเวณ280นะครับถ้ามีการหลุด284นะครับที่กำลังทดสอบอยู่หรือตัวของ True นะครับกับการ Sideway นะครับที่บริเวณแนวต้าน12 บาทถ้ามีการเบรกขึ้นไปได้เนี่ยตรงนั้นก็จะทำให้ตัวของ True เนี่ยจะเป็นสัญญาณในเชิงบวกแล้วก็ขึ้นต่อไปที่บริเวณ13ได้เลยสำหรับ True ครับ
ค่ะมีกลุ่มอื่นๆเพิ่มเติมไหมคะที่อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะในแง่ของผลกระทบในเชิงลบจากเรื่องของการประกาศงบอะค่ะ
เราคิดว่าถ้าเป็นผลกระทบในเชิงลบนะครับคงเป็นลักษณะของการคาดการณ์นะครับว่าเอ๊ะเรื่องของตัวนักท่องเที่ยวจีนนะครับที่ลดลงเนี่ยนะครับแล้วก็ราคาหุ้นที่มีการถอยลงมานะครับสำหรับในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะยังมีความเสี่ยงที่จะกดลงไปก็จะเป็นพวกกลุ่มโรงแรมนะครับซึ่งตัวของ
อืม ค่ะ
CENTEL เนี่ย ราคานะครับลงไปทำจุดต่ำสุดใหม่นะครับซึ่งแนวโน้มในระยะสั้นเนี่ยก็ยังเสี่ยงนะครับที่จะลงต่อไปที่บริเวณ 26 บาทนะครับสำหรับตัวของ CENTEL นะครับรวมไปถึงตัวของ AOT ครับ
ค่ะ
ราคาเนี่ยพยายามจะฟื้นที่บริเวณจุดต่ำสุดเดิมนะครับแถวๆ55นะครับถ้าหลุดระดับ 55 ลงไปเนี่ยความเสี่ยงด้านล่างก็จะเปิดนะครับก็จะมีโอกาสลงไปแถวๆบริเวณ 53 สำหรับตัวของ AOT ก็อาจจะระมัดระวังหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวนะครับตรงนั้นน่าจะเป็นภาพในเชิงลบสำหรับในระยะสั้น
ค่ะ มาดูที่กลยุทธ์การเทรดตัวของ Set 50 สักนิดหนึ่งนะคะ ถ้ามอง downside จำกัดค่ะ
ครับสำหรับ ครับในตัวของ S50 นะครับ H25 เนี่ย การหลุดแนวรับที่ระดับ 870 นะครับแล้วก็ลงมาในตอนนี้เนี่ย สัญญาณในเชิงลบนะครับเกิดนะครับแล้วก็แนวโน้มในระยะสั้นเนี่ยจะมีแนวรับถัดไปอยู่ที่บริเวณ 862 ถึง 860 นะครับแต่เราแนะนำให้ใช้เป็นจังหวะของการย่อลองนะครับก็อาจจะถอยตัวของแนวรับเนี่ยไปลึกสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อลุ้นการ rebound แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปที่บริเวณ 880 แล้วก็ 886 นะครับเพราะฉะนั้นตัวของ S50 H25 เนี่ยระยะสั้นมีโอกาสย่อครับแต่ถ้าช่วงบ่ายสามารถฟื้นตัวกลับขึ้นไปเหนือ
ค่ะ
870 เนี่ยแนวรับของเส้น 200 วันเอาอยู่ก็จะมีแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 880 แล้วก็ 886 นะครับสำหรับการดีดกลับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ S50 H25 ลงจะมีแนวรับอยู่ที่ 862 เข้าลองครับแต่ถ้ายืนเหนือ 870 ได้ก็รอ rebound รอดีดกลับขึ้นไปที่บริเวณ 880 แล้วค่อยขายน่าจะดีกว่าสำหรับในฝั่ง long ครับผม
ค่ะ มาดูที่ทิศทางทองคำกันบ้างนะคะ ก็มีสัญญาณของการฟื้นตัวนะคะ เบื้องต้นในภาพระยะสั้นเป็นยังไงคะ มีแนวต้านที่มีนัยสำคัญอยู่ตรงจุดไหนคะ
ก็ คือตัวของทองคำเนี่ยนะครับคืนนี้ให้จับตาดูสักนิดหนึ่งนะครับกับการ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับว่าจะมีเรียกว่าการขึ้นต่อไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 2,800 ไหมสำหรับตัวของ GO นะครับ Go Online Future เนี่ยเพราะว่ามันอยู่ที่โซนบริเวณแนวต้านสำคัญนะครับส่วนแนวรับเนี่ยก็จับตา 2,760 นะครับถ้าหลุดราคาทองคำจะมีภาพของการย่อแรงนะครับ 2,760 เนี่ยจะย่อลึกนะครับลงไปที่โซนบริเวณ 2,730 นะครับ เพราะนั้นก็หลุด 2,760 short ครับสำหรับตัวของ GO H25 นะครับ แต่ว่าถ้าเลือก Sideway Up นะครับกลับขึ้นไปทะลุ 2,790 นะครับ ก็สามารถเรียกว่าอาจจะต้องรอนะครับการทะลุแนวต้านที่บริเวณ 2,800 ก่อนนะครับ เพราะว่าแนวต้านด้านบนเนี่ยอาจจะเรียกว่ารอทะลุด่านสำคัญก่อนแล้วค่อยเข้า long น่าจะดีกว่าครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรอเลือกทางครับสำหรับทองคำถ้าเบรกขึ้นก็ค่อย follow long นะครับแล้วก็การหลุด 2,760 ซึ่งเรามองว่ามีน้ำหนักมากกว่าเนี่ยตรงนั้นจะเป็นจังหวะของการ Open Short ครับ
ค่ะ ปิดท้ายที่ BTC ในภาพระยะสั้นนะคะ
ในตัวของ Bitcoin นะครับก็เป็นลักษณะของการฟื้นกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ106,000 นะครับ500ซึ่งเราก็คิดว่าตรงนี้ยังเป็นแนวต้านนะครับที่ตัวของ Bitcoin เนี่ยยังมีความเสี่ยงที่อาจจะถอยลงไปนะครับส่วน ด้านบน ถ้าทะลุตัวของHigh นะครับ 2,000 1,000 100,000 107,000 นะครับถ้าทะลุ 107,000 เนี่ยตัวของ Bitcoin ก็ดูเรียกว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่ามันจะเป็น
ค่ะ
Trend ที่เป็นลักษณะของการขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ
น้ำหนักให้ลงดีกว่าครับเพราะว่า เรามองตัวของสัญญาณนะครับของการทำ High ที่เป็น bearish divergence เมื่อรอบที่แล้วในช่วงเดือนธันวานะครับกับการดีดขึ้นมานะครับในช่วงเดือนมกราเนี่ยนะครับต้นเดือนเนี่ย
ค่ะ
bearish divergence มันยังมีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นให้น้ำหนักในเชิงลบครับสำหรับตัวของ Bitcoin นะครับก็
ค่ะ
แนวต้าน 107,000 นะครับเป็นแนวต้านใหญ่แล้วก็แนวรับเนี่ยความเสี่ยงก็มีโอกาสที่จะย่อลงไปที่ 101,000 แล้วก็1 98,000 สำหรับตัวของ Bitcoin ครับ
ค่ะนี่คือภาพรวมระยะสั้นในเชิงของเทคนิคนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGS International มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ